ชมเคารพบูชาเพื่อเทียบเท้าจตุโลกบาลาทั้งสี่เป็นต้นว่า อีกทั้งเจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายทั้งปวง
บรรยากาศในงานวันนี้ถือว่าเข้มขลังมากครับโกตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่มาเราก็มาถึงก็จุดบอกกล่าวบวงสรวงก่อนเลยเมื่อเช้าก็ฝนทำท่าจะตกหนักครับสุดท้ายก็ไม่ตกก็เป็นเหมือนน้ำมนต์ใบโปรยไปนิดหน่อยแล้วคนที่อยู่ในพิธีก็ดูแล้วแต่ละคนก็เห็นสัมผัสได้ถึงความเข้มขลังของพิธีนี้
อืม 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 ทีนี้ผมข้องใจนิดนึงทำไมเราถึงพุทธาภิเษกต้องเก้าวาระ
เป็นดำริโดยตรงจากหลวงปู่ท่านด้วยครับแล้วก็เป็นความเห็นชอบจากตัวผมด้วยครับว่าว่าอ่าใช่ครับเพราะเราทำวัตถุมงคลให้ให้คนใช้คนห้อยครับโกก็อยากจะทำให้มันดีที่สุด
ครับ จากผู้สร้างด้วยอืม อืม ครับ
เรามีเวลาด้วยแล้วสำคัญที่สุดเลยคือฤกษ์วันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยทางอีสานเนี่ยถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีมากเป็นฤกษ์ใหญ่มากครับโก
อืม แล้วจริงๆแล้วเวลาท่านปลุกเสกนี่คือท่านเอานำนำเหรียญเจริญพรเนี่ยเข้าไปปลุกเสกในโบสถ์
ครับ ในโบสถ์มหาอุดจะอยู่จะเสกทั้งเก้าวันเก้าคืนเลย
ครับ
คือหลวงปู่ท่านเนี่ยก็นั่งเสกวันหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับโกวันแรกที่ของมาถึงเนี่ยหลวงปู่ท่านบอกว่าเสกยันตีหนึ่งเกือบตีสองครับแล้วหลวงปู่ท่านก็นั่งอธิษฐานจิตเสกแล้วก็เชิญพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็เทวดาลงมาช่วยกันเสกเมื่อวานตอนผมมาผมก็เลยถามหลวงปู่ว่า
อือฮึ โอ้โห อืม อืม
วัตถุมงคลรุ่นนี้ครับ
ครับ
ชุดนี้ครับหลวงปู่เป็นยังไงบ้างหลวงปู่บอกว่าเสกจนมีแสงขาวๆออกมาจากตรงวัตถุมงคล
อืม
วันนี้เนี่ยได้มาร่วมพิธีตั้งแต่เช้านะครับ ซึ่งตอนเช้าเนี่ยก็มีพิธีพราหมณ์ตอน เก้าโมงเก้านาทีนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนั้นจะเป็นช่วงมงคลฤกษ์เลยครับ แล้วก็เมื่อหลวงปู่ฝานได้เริ่มพิธีนะครับ สิ่งที่เป็นอัศจรรย์เกิดขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือผมสังเกตดูว่ามันเหมือนมีฝนพรำมาเป็นแบบละอองฝอยมากๆเลยนะ เหมือนเหมือนฉีดออกมาจากฟอกกี้เลย แล้วฝนพรำลงมาเนี่ยผมบอกเฮ้ยทำไมเกิดอัศจรรย์แบบนี้ เพราะปกติการเข้าร่วมพิธีพราหมณ์ในทุกๆครั้งเนี่ยเวลาอัญเชิญเทพเทวดาเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งซึ่งเราจะสัมผัสได้ วันนี้ผมสัมผัสได้ และผมก็รู้ว่าเทพเทวาทั้งหลายเนี่ยในสากลโลกเนี่ยได้ลงมาร่วมพิธีในครั้งนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะนี่คือสิ่งที่ประทับใจจริง แล้วก็สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคือแท่นบวงสรวงนะครับครบเครื่องจริงๆ จัดได้คือเรียกได้ว่าชุดใหญ่นะฮะตั้งแต่พานบายศรีเก้าชั้นนะฮะจนลงมาถึงเครื่องสังเวยต่างๆนะครับ และรวมถึงพิธีกรรมต่างๆพราหมณ์วันนี้ก็ทำพิธีได้อย่างสุดยอดจริงๆผมว่าพิธีนี้เป็นพิธีที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะฮะ
ตอนที่มากราบหลวงปู่ฝานเนี่ยก็คือพวกพี่ๆน้องๆฝั่งหลวงปู่ศิลาเนี่ยพามาด้วยกันหรือแม้กระทั่งงานพุทธาภิเษกที่มันสำคัญอ่ะของหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาเคยมีอยู่รุ่นหนึ่งของคุณนุพันพันล้านหลวงปู่สั่งให้โทรตามหลวงปู่ฝานเหมือนนิมนต์อ่ะครับใช้คำว่านิมนต์ดีกว่ามาร่วมเสกให้หน่อยเพราะฉะนั้นเราถึงรู้ว่าความสำคัญที่หลวงปู่ศิลาท่านท่านมีให้ต่อหลวงปู่ฝานเนี่ยท่านต้องมั่นใจว่าว่าพระรูปนี้ท่านเก่งแล้วเรามาเจอกับตัวด้วยโกหลวงปู่จะต่างจากพระหลายๆคนที่คาดหวังไว้ว่าเจอเกจิที่จะต้องแบบมาเจออภินิหารเจอเรื่องที่พิสดารแปลกๆหลวงปู่จะพูดธรรมะเป็นกลางๆหลวงปู่จะไม่พูดอะไรที่มันเกินกว่าธรรมชาติเลยในครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามเริ่มเอ๊ะทีหลังเริ่มเริ่มเอะใจทีหลังว่าแบบบางสิ่งบางอย่างหลวงปู่รู้ได้ยังไง
ที่ผ่านมาเนี่ยหลวงปู่ทำไมต้องกำหนดให้เป็นในวันนี้เป็นพิธีใหญ่
จริงๆมันครบเก้า เก้าคืนอะเลิกวันที่ยี่สิบแปดครับโกก็คือเมื่อวาน
ครับ อืม
มันเป็นเลิกใหญ่ของทางทางทางอีสานเลยแล้ววันนี้มันเป็นวันธงชัยก็คือได้สมโภชวันนี้เลยก็คือเท่ากับเต็มสิบอะครับโกปกติเก้าเราก็จะเก้า
ครับ อืม
เก้าต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมรุ่นนี้เต็ม
ใช่ ครับ เต็ม
เต็มแน่นอนครับ
อืม
หลวงปู่ท่านได้พูดเองด้วยว่ารุ่นนี้แรงจริงๆ
ครับ เรื่องของสายสิญจน์อันเนี้ยมันไม่เหมือนผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อันนี้ไม่ใช่สายสิญจน์จะเป็นญาติคาถักถ้าธรรมเนียมของอีสานเลยนะก็คือเป็นความเชื่อของโบราณจะเป็นพวกกันของไม่ดีเสนียดจันไรกันพวกผีปีศาจเวลาทำหลักบ้านหลักเมืองเนี่ยเขาจะถักหญ้าคาล้อมหมู่บ้านไว้
อืม
ก็คือไม่ให้สิ่งไม่ดี
ในกรณีที่เรากำลังทำพุทธาภิเษกและเจดีย์เนี่ย ภูตผีสามารถเข้ามาได้เหรอถ้าเกิดเราไม่มีหญ้าคา
ก็มันเป็นมงคลอีกชนิดหนึ่งก็คือเหมือนพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นเทคนิคก็คือ
อืม
ก่อนจะตรัสรู้ก็จะมีหญ้าคาแปดกรัมไปนั่งลองมันก็จะเป็นพุทธคุณภายในตัวเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ ครับ หากใครกราบหลวงปู่ขอให้รวยครับ สาธุ
พิธีมหาพุทธภิเษกเหรียญรุ่นเจริญพรนอกจากจะได้เหล่าเกจิอาจารย์หลายๆท่านมาร่วมปลุกเสกทำพิธีแล้วในการปลุกเสกครั้งนี้ยังได้ใช้ยันตรีนิสิงเหที่เรียกว่าเป็นยันพลังพุทธคุณสูงมีคุณด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปัดป้องสิ่งอัปมงคลเสนียดจันไรที่สำคัญยังช่วยหนุนนำดวงชะตามิให้ตกต่ำมีพลังพลิกฟื้นตัวยันประกอบด้วยตัวเลข สาม เจ็ด ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง แปด ห้า เลขทั้งหมดเขียนอยู่ในตารางยันโดยเลขทุกตัวมีความหมายแทนพระพุทธเจ้าพรหมเทวดาตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทีนี้ต้องบอกว่าจำนวนการจัดสร้างครั้งนี้ถือว่าน้อยมากๆในการเช่าหาบูชากันเนาะ
ครับ ครับ
ทำไมถึงหลวงปู่กำหนดหรอหรือว่าพี่นุ๊กเป็นคนกำหนดเองอยากให้เช่าหาบูชากันอยากจะเก็บไว้ทำให้มันเป็น rare item หรืออะไรอย่างไร
คือจริงๆก่อนที่จะเข้ามาจัดสร้างครับโกเราก็มีการคุยกับหลวงปู่แล้วก็คุยกับกรรมการวัดคือผมไม่อยากให้สร้างวัตถุมงคลเนี่ยล้นเยอะเกิน
อืม
ทีนี้ทางวัดเนี่ยก็ได้ก็ก็คุยกันนะครับโกก็คือสร้างแค่ปีละสองรุ่นบางปีก็อาจจะแค่รุ่นเดียวหรืออาจจะไม่ได้สร้างเลย
ครับ อืม อือฮึ
ก็แล้วแต่เจตนาของหลวงปู่นะครับ
ครับ
แล้วข้อกำหนดที่สร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยรวมเหรียญแจก
อือฮึ
หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ย
อืม
ผมว่ามันเป็นจำนวนที่กำลังดีครับมันได้มันได้เล่นหากันได้ใช้กันอะไรกันมันไม่เยอะเกินครับอะไรที่มันเยอะเกินไปเนี่ยผมก็มองว่าคุณค่ามันก็จะ
อืม มันดูมันดูน้อยลงไป
อ่าๆใช่ครับ
มาในมุมของเหรียญพี่นุมุมของเหรียญเนี่ยทำทั้งหมดพิมพ์เดียวแต่ทำกี่เนื้อครับ
ครับพิมพ์เดียว ทั้งหมดน่าจะประมาณสิบสองเนื้อครับโก
ทองคำ
ทองคำเก้าเหรียญเองครับโก
กี่เหรียญ เก้าเหรียญสร้างน้อยมากรองจากทองคำมีอะไรครับ
ครับ เนี่ย มีเนื้อนาคห้าเหรียญ
เออถามนิดนึงดิเนื้อนาคทำไมสร้างแค่ห้าเหรียญ
<laughs> ครับ คือตามหลักของการสร้างพระครับโกผมก็อยากจะให้มันมันมีครบทุกเนื้อ
ครับ ครับ
คือมีทองคำแล้วมีนาคมันก็จะเป็นธาตุธาตุหนึ่งครับเนื้อเนื้อนาคครับก็เลยจัดสร้างแค่ห้าเหรียญพอ
อืม อือฮึ ครับ อือฮึ
ให้มันน้อยๆ <laughs> ครับ
กลายเป็นว่าใครที่ได้เนื้อนาคไปผมยินดีด้วยนะ
turquoise ครับเป็นลงยา turquoise
turquoise คือยังไงมาที่ที่มาที่ไปเป็นยังไง
มัน การลงยา turquoise เนี่ยมันเป็นถ้ามองในมุมศิลปะก็คือศิลปะครับโกมันก็เป็นการลงยาตามความชอบ
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเป็นทางทางศาสตร์ที่เขาเชื่อกันก็คือมันเสริมเสริมดวงเสริมชะตาเสริมความเมตตาให้ให้ให้กับตัวเราอย่างเงี้ยครับโก
อืม อ่าฮะ
ครับผมก็เลยเลือกที่จะนำมาลงยา turquoise เพราะมันมีเสน่ห์ดีครับโก
ครับถ้าถามว่า turquoise จริงๆแล้วอ่ะที่ผมเห็นอยู่มีสามสีประกอบไปด้วยสีเขียวสีน้ำเงินและก็สีม่วง
ครับ สี ครับ สีม่วง
การจำนวนการจัดสร้าง turquoise นี่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเหรียญ
ห้าสิบเก้าร้อยห้าสิบเก้าเหรียญเป็นเหรียญนำฤกษ์
ทำไมสร้างน้อยให้มันเป็นกิมมิกอีกแล้ว
ใช่คือผมผมส่วนตัวผมผมเป็นคนเก็บวัตถุมงคลอยู่แล้วชอบอยู่แล้วอะไรที่มันมีน้อยๆเนี่ยมันแลดีโกรู้สึกว่าเวลาเราได้ครอบครองเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจ
ครับ อืม อืม
วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นเจริญพรหลวงปู่ฝานในครั้งนี้เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไปจัดสร้างเจดีย์ทรงพุทธคยาเพื่อครอบเจดีย์อันเก่าของวัดป่าเวฬุวันซึ่งภายในเจดีย์นั้นมีของมีค่าซึ่งมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานและเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวบ้านสืบต่อไปเหรียญรุ่นเจริญพรในครั้งนี้ได้มีการนำเหรียญนำฤกษ์ลงยาควอยมีทั้งหมดสามหินมงคลด้วยกัน หนึ่ง อเมทิสช่วยปกป้องอันตราย ภูตผีปีศาจและพลังด้านลบ สอง ลาพิสลาซูลีเสริมสติปัญญาพลังสร้างสรรค์ดึงดูดโอกาสการงานก้าวหน้า สาม เทอร์ควอยเสริมสิริมงคลนำโชคลาภความมั่งคั่งโดยจะแบ่งเป็นสีละห้าสิบเหรียญและเก้าเหรียญ รวมสีทุกเหรียญเพื่อป้องกันการทำซ้ำในการจัดสร้าง ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นเจริญพรหลวงปู่ฝานในครั้งนี้ ต้องเรียกว่าเป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่แห่งปีของดินแดนอีสาน รวมถึงยังได้ผู้จัดที่ยิ่งใหญ่ อย่างคุณนุพันพันล้าน ผู้สร้างที่มีประสบการณ์ในการจัดสร้างเหรียญหลวงปู่ศิลาที่ประสบความสำเร็จ และได้มอบเงินถวายหลวงปู่ รวมเป็นตัวเงินถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านมาแล้ว ทั้งสี่รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นพันพันล้าน นารายณ์จักร เสมาฉลองกุฏิและพิทักษ์ไทย และนี่แหละครับ ผู้ที่มีความศรัทธาอันแรงกล้า ผู้ที่พร้อมจะช่วยเหลือทำนุบำรุงศาสนาสืบต่อไป กับคุณนุพันพันล้าน
หนูชอบลงยาเขียวค่ะกับเหรียญ turquoise ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าในวงการเนี่ยอืมเจริญพรเป็นรุ่นแรกเลยค่ะที่เพิ่งทำตัวเหรียญที่เป็น turquoise แล้วผสมสีค่ะเอ่อหนูมองว่ามันเป็นงานศิลปะที่ผสมกับแบบว่าความเขาเรียกว่าอะไรความเชื่อหรือความมงคลเนี่ยค่ะหนูเลยมองว่ามันใหม่ดีก็เลยชอบค่ะ
คือผมดูเหรียญแจกทานอันนี้ให้ให้เป็น number เบอร์หนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าเหรียญแจกทานเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนซึ่งลักษณะของเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยมันจะถูกคลุกเคล้าไปด้วยมวลสารต่างๆนะที่ผู้สร้างนะครับคุณนุพันพันล้านเนี่ยได้สร้างได้เอามาผสมเป็นมวลสารแล้วก็หลอมแล้วก็มาพิมพ์ให้เป็นเหรียญนะฮะเรียกได้ว่าเหรียญนี้น่าแขวนนะฮะเหรียญที่สองที่ชอบเลยก็คือเหรียญเนื้อ turquoise นะเขาเรียกว่า purquoise นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีชื่อเรียกพิเศษนะครับซึ่งประกอบด้วยเหรียญที่มีสีทั้งสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยมันมันผสมผสานกันแล้วก็พอออกมานำเอามาเป็นพื้นสีของเหรียญเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยทีเดียวนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมางานพี่นุบ่อยๆเลย เรื่องของการเล่นหากันคุณนุพันพันล้านเนี่ยเสน่ห์ของเขาที่พวกเซียนหรือคนที่เล่นหาพระกันเนี่ยมักจะเล่นเพราะว่าพี่นุมีการเขาเรียกอะไรดูแลอยู่ตลอดเวลา
ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เดินสายสร้างโก
อืม
ถ้าไม่ครูบาอาจารย์ไม่ได้เรียกให้ผมไปสร้างหรือไม่ได้มีเหตุจำเป็นอะไรที่จะต้องสร้างอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ผมก็จะไม่สร้างเพราะเราเป็นเราเป็นนักเล่นเราเป็นนักสะสมครับโกเราชอบการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้พูดคุย
ครับ ครับ
ได้พบปะกันแล้วคนที่เขาจองวัตถุมงคลเราไปครับโกคือหนึ่งเลยเขาก็ได้ร่วมร่วมบุญกับเราบุญเราสำเร็จหมด
อืม ครับ อือฮึ
ผมไม่ไม่เคยติดค้างบุญกับกับทางวัดหรือ
อือฮึ
ทางไหนก็แล้วแต่ผมจะถวายก่อนเลยก่อนที่จะจัดสร้างทุกทุกรอบครับโก
ครับ อือฮึ
ถวายเสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็รับผิดชอบตัวเราเอง
ครับ
โดยการเล่นหาโดยการทีมงานที่เขามันจะแบ่งแยกเป็นเป็นสองสองสองทางครับโก
อืม ครับ
คือหนึ่งเลยเขานำไปใช้
อืม
สองเขาก็จะเป็นการลงทุนทุกวันนี้มันแยกกันไม่ออกจริงโกว่ามันจะเชิงพุทธพาณิชย์ด้วยมันมันก็พูดได้ครับโก
อืม ครับ
มันเป็นสัมมาอาชีพของพ่อค้าถามว่าผิดไหมผมเคยถามครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้ผิดอะไร
อือฮึ
แล้วการที่เราเรา เราเป็นคนสร้างแล้วเราเล่นครับ
ครับ อืม
ทุกคนอุ่นใจครับโกอย่างน้อยๆคือผู้สร้างเขาก็ยังซื้อเขาก็ยังเล่น
ครับ อืม
ยังเล่นอยู่ยังใช้อยู่ยังห้อยอยู่ผมสร้างพระผมก็ต้องห้อยโกไม่ใช่ว่าสร้างแล้วก็ทิ้งไปเลย
อืม อืม อ่า เพราะฉะนั้นผมการันตีนะคุณนุพันพันล้านนะสร้างเพราะศรัทธา
ครับ ครับ
ส่วนการเช่าหาบูชาหรือคนที่เล่นอยากสะสมหรือนักเก็งกำไร ก็อย่างที่บอกไปพี่นุไม่เคยทิ้งทุกรุ่นทุกแบบนะครับ
ครับ
ไม่ว่าของหลวงปู่ศิลาทั้งสี่รุ่น
ครับ
จนมาถึงของหลวงปู่ฝาน
หลวงปู่ฝานครับ
ไม่ต้องห่วงครับ การันตีชื่อนุพันพันล้านครับ
ครับ
การจัดสร้างเหรียญรุ่นเจริญพรในครั้งนี้ เพื่อสืบสานบารมีหลวงปู่ฝาน และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดสร้างพระเจดีย์พุทธคยา โดยรูปแบบในการจัดสร้างมีทั้งหมด สิบสาม รายการด้วยกัน หากใครที่อยากเช่าหาบูชา เหรียญรุ่นเจริญพรหลวงปู่ฝาน ก็สามารถเข้าไปที่กลุ่ม รวมวัตถุมงคลจัดสร้างโดย นุพันพันล้าน หรือเพจ เฟซบุ๊ก นุพันพันล้าน